ดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลา วันนี้ไม่ได้พามากินนะครับ จะพามารีวิว ไมค์ค่ะ ไมค์หนีบปกเสื้อนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบ บาท คือรวมค่าส่งแล้ว สามร้อยสิบ บาทนะคะ สั่งมาจาก Shopee ค่ะ แกะแล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ สายคือยาวมากสำหรับคนที่มองหาแบบไมค์ที่แบบสายยาวๆก็จะยาวมาก ในรายละเอียดเขาจะเขียนว่าความยาวอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่สองเมตรค่ะ สิ่งที่แถมมาในกล่องที่มีมาในกล่องก็จะมีถ่านตัวนี้ค่ะ ถ่านนะคะ ก้อนเล็กหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่หนีบ เสียงที่ได้ยินในตอนนี้ก็จะเป็นเสียงที่มาจากสาย Small Talk ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงจากไมค์ตัวนี้นะคะ ว่าจะโอเคไหม โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ยิน อ้าว โทษทีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ยิน เสียงโอเคไหม ชัดไหม ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะว่าจะเลือกสั่งตัวนี้หรือเปล่า เปรียบเทียบกับเสียง Small Talk กับตัวนี้อันไหนจะดังชัดกว่ากันนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาไมค์สำหรับทำคลิปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทุ่งกุลาทำคลิปต่อไปนะคะ อาจจะไม่ได้เก่งทางด้านรีวิว แต่อยากมารีวิวให้ดูนะคะว่าไมค์ตัวนี้เสียงจะเป็นประมาณไหนดีไหม เพื่อนๆตัดสินใจกันเอานะคะว่าจะตัดสินใจสั่งซื้อตัวนี้หรือเปล่า โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ